ความจริงของโลกนี้ทุกวันนี้เรามีความเห็นผิดกันเรื่องอะไรเวลาใครด่าเรามาเราต้องด่าเขากลับตาต่อตาฟันต่อฟันมึงด่ากูกูด่ามึงตอบด้วยเพื่อความสะใจแต่คำถามคือมีความสุขไหมเริ่มไม่มีความสุขแล้วเพราะมันทะเลาะกันมันเดือดเดือดร้อนใจกันบางคนก็ยุแยงตะแคงรั่วใช่ไหมมึงเอาเลยซัดกันมาเลยด่ามาเลยทำมาเลยเต็มที่เลยยุใช่ไหมยุให้เขาทะเลาะกันยุให้เขาเนี่ยแตกคอกันยุให้เขาเนี่ยทำลายทำร้ายกัน แต่คำถามคือถ้ามึงไปเล่นกับเขามันไปไหมไม่ไปยืนเชียร์เฉยๆแต่เวลาไปด่าด่าไหมไม่ด่าแต่ชอบอะไรเป็นบ่าวช่างยุยุอย่างเดียวให้เขาทะเลาะเบาะแว้งกันอีนี่ก็ยุเก่งอีนี่ก็ยุขึ้นเก่งซะด้วยใครยุไม่ได้กูจะเอาพอเวลาไปตบตีกันไปด่าทอต่อว่ากันเป็นไงเราก็เกิดความพอใจแล้วเราก็ได้รับการเยินยอสรรเสริญโอ้โหมึงเก่งมากเลยกูอยากจะด่ามามานานแล้ววันนี้มึงด่าแทนกูขอบคุณมากเราไปสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องที่เร็วๆชั่วๆแต่เราลืมกลับมาดูว่าคุณธรรมจริยธรรมในใจเรามันโดนทำลายไปเรียบร้อยแล้วจากความสะใจของเรา อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่าเอาความมีกิเลสตัณหาหรืออัตตาตัวตนมานะทิฏฐิของเราเองเป็นที่ตั้งเราต้องอาศัยสติสัมปชัญญะเป็นที่ตั้งในการดำเนินชีวิตนี่คือกุศลกรรมบถสิบข้อ กายสามอย่างวาจาอีกสี่อย่างใจอีกสามอย่างรวมกันไปสิบ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสามตัวนี้ตัวที่ให้ผลหนักที่สุดคือใจ เพราะเราไม่คิดคำพูดจะออกไม่ได้ถ้าเราไม่คิดการกระทำทางกายจะออกไม่ได้เราต้องคิดก่อน ดังนั้นมโนกรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ผลหนักที่สุด ใครคิดนึกตรีตรึกถึงสิ่งใด สิ่งนั้นเนี่ยจะลาดเอียงเทเอียงไปสู่กระแสสิ่งนั้นถ้าเราเคยชินกับการคิดเลวคิดชั่วการกระทำเราจะไปทางเลวทางชั่วถ้าเราคิดดีการกระทำเราก็จะไปทางดีเหมือนกัน ดังนั้นกรรม มันแปลว่าการกระทำกรรมไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย ไหนขอดูหน่อยใครยังบนเดียวระหว่างหินกับฟันอะไรแตก ฟันแตกใช่ไหมถ้าเราทำตัวเป็นก้อนหินมันเอาหินไปเคี้ยวฟันมันหรือฟันเราแตก ฟันมันแตกใช่ไหมอุปมาเปรียบเหมือนคนที่ด่าทอต่อว่าเรามันกำลังทำลายตัวเองอยู่ไม่ใช่มันกำลังทำลายเรานะเจตนามันน่ะทำลายเราเพราะมันกำลังด่าเราทิ่มแทงเราด้วยวาจาหอกปากอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเกลียดชังเราให้เราเนี่ยล่มจมลงไปต่อหน้าต่อตาแต่ถ้าเราทำตัวเสมอก้อนหินแล้วมันกำลังบดขยี้หินอยู่ คนที่ชิบหายคือใคร คนที่มันเป็นคนชิบหายนะพระเจ้าจึงบอกว่าอย่าไปบริโภคร่วม คำว่าบริโภคร่วมในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระองค์ทรงบอกว่ามีพราหมณ์คนหนึ่งมายืนชี้หน้าชี้หน้าชี้หน้าด่าพระเจ้าด่าสาเสียเทเสียได้ด่าเละเทะพระเจ้านั่งเงียบไม่พูดอะไรจนพราหมณ์เนี่ยด่าจนพอใจด่าจนเหนื่อย พราหมณ์เนี่ยก็เลยหยุดสงบนิ่งลงพระพุทธเจ้าก็เลยถามพราหมณ์พราหมณ์การที่เธอด่าเราอยู่ขนาดเนี้ยปกติแล้วเนี่ยเราถามเธอหน่อยเวลาเธออยู่บ้านเนี่ยมีใครไปหาไปเยี่ยมเธอเนี่ยหาที่บ้านบ้างไหมพราหมณ์บอกมีสิคนไปเยี่ยมหาเรามีเยอะแยะเราเป็นพราหมณ์ที่มีชื่อเสียงเป็นพราหมณ์ที่มีวรรณะสูงคนนับถือศรัทธามาก พระเจ้าเลยถามต่อไปแล้วเวลาที่มีคนไปเยี่ยมเธอเนี่ยเธอทำอาหารจัดไว้ต้อนรับเขาไหมพราหมณ์บอกจัดเอ้ยมันเป็นธรรมเนียม มันต้องมีการจัดอาหารไว้ต้อนรับพระพุทธเจ้าเลยถามพราหมณ์ต่อว่าถ้าเธอจัดอาหารไว้ต้อนรับแขกเหรื่อของเธอแต่แขกเหรื่อที่มาเยี่ยมเธอเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้เอาอาหารเหล่านั้นเนี่ยกลับไปด้วยและไม่ได้กินอาหารเหล่านั้นอาหารนั้นจะยังคงเป็นของใคร พราหมณ์ก็ตอบเอาอาหารก็ต้องเป็นของเราสิเพราะเราเป็นเจ้าของบ้านไม่มีใครกินก็เป็นของเราต่อไป พระพุทธเจ้าเลยบอกว่านั่นแหละพราหมณ์อาหารของเธอยังคงเป็นของเธอถ้าเช่นเดียวกันกับคำด่าที่เธอกำลังด่าเราอยู่นี้ถ้าเราไม่บริโภคร่วมกับคำด่าของเธอคำด่านั้นก็ยังเป็นของเธออยู่ต่อไป พระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาใครด่าเรามาอย่าไปบริโภคร่วมในคำด่ากับเขาเพราะไม่งั้นไงเราจะรับผลของการบริโภคอาหารนั้นด้วย ถ้าคำด่านั้นเป็นยาพิษที่ทำให้เราตายถึงหรือถึงซึ่งความทุกข์เจียนตายถ้าเรากินร่วมกับเขาเราตายกับเขาไหม ตายด้วยกันใช่ไหมดังนั้นวิธีการที่เราจะไม่ตายแบบเขาคืออะไรเขาด่าเรามาอย่าไปด่าเขากลับ มีคุณธรรมจริยธรรมที่เรียกว่าสังเลขธรรมเครื่องขูดเกากิเลส เขาด่าเรามาเราจะไม่ด่าเขากลับเขาเกลียดเรามาเราจะไม่เกลียดเขากลับเขาทำร้ายเรามาเราจะไม่ทำร้ายเขากลับ ทำตัวเสมอแผ่นดินแผ่นน้ำไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดที่เขากำลังด่าทอต่อว่าจะคิดจะทำลายทำร้ายเราอยู่ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเหล่านี้ดังนั้นถ้าเราสามารถทำได้เป็นผู้ครองสติด้วยความเมตตาสงสารไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อเขาด้วยการใช้วาจาทิ่มแทงเขาด้วยหอกปากเราจะเป็นคนที่ดีมากการรักษากุศลกรรมบทสิบที่อาจารย์พูด